ครับสวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับบอลฟอร์ดเรนเจอร์นะครับอยู่กับผมคนเดิมนะครับและก็อยู่กับช่อง Ford Exclusive Channel นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
Okay.
โอเคเดี๋ยวเรามา เล่นกันเลยนะครับ <laughs> ผมว่าผมได้ทำการเปลี่ยนอุปกรณ์ของแต่งอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกครับผมได้ทำการถอด กระจังหน้าตัวเก่าออกนะครับใส่เป็น กระจังหน้าแรปเตอร์นะครับผมเป็นสีดำด้านนะครับมาพร้อมกับฟอนต์ FORD ผมได้เปลี่ยนนะครับ ใส่เป็นสีแดงแล้วก็สีดำนะครับเป็น3มิตินะ แล้วก็ ชุด F 150นะครับก็จะมีกันชนมาให้นะครับนี่ครับผมก็ใส่ให้นะครับผม ถือว่า สวยนะครับแล้วก็มีประโยชน์ใช้งานได้นะครับเวลาป้องกันพวกหินพวกดินนะครับเข้าห้องผู้โดยสารนะครับเข้าเครื่องยนต์ข้างใน แล้วก็ ข้างบนนะครับก็ทำการใส่เป็นสกู๊ปนะครับเป็นสกู๊ปทรงสูงนะครับ มีสีบรอนซ์เงินแล้วก็มีสีเทาดำนะครับ คู่กัน ถือว่าสวยงามนะครับ ขยับไปดูด้านข้างนิดนึงครับผม ได้ทำการถอดนะครับ ตัวไฟตัวเก่าออกนะครับใส่เป็นไฟมัสแตงให้ นะครับผมมีคีบ3คีบนะครับมีไฟ daylight วิ่งด้านข้างนะครับแล้วก็มีลูกแก้วนะครับผมอยู่ในตัว แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับจะมีไฟตัว C ให้นะครับ เปิดขณะวิ่งขับรถตอนกลางคืนนะครับตัวนี้ก็ช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะ โอเคไฟ นะครับผมก็ได้ทำการนะครับติดตั้งไฟเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับจะเป็นไฟตัดหมอก ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับเวลามีฝนตกมีหมอกนะครับก็ช่วยได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมพามาดูด้านข้างนะครับด้านข้าง นะครับ ด้านข้างผมได้ใส่เป็นตัว ซุ้มล้อนะครับก็คือคิ้วล้อนะครับขนาด6นิ้วนะครับเป็นสีดำด้าน มาพร้อมคู่กับ แม็กยางนะครับแม็กจะเป็นแม็กลายดอกไม้นะครับผมขอบ16เด้อนะครับยางจะเป็นยางแม็กซิสนะครับ764นะครับสามารถวิ่งออฟโรดได้นะครับผมสามารถลุยได้ทุกสถานการณ์นะครับผม ตัวนี้นะครับไม่ต้องกลัวดอกยางก็สูงนะครับใช้งานได้หลายปีนะครับผมโอเค ครับข้างบนนะครับผมได้ทำการติด ฟิล์มนะครับฟิล์มเซรามิกนะครับ 3M นะครับผมลูกค้าสามารถเลือกความหนาความบางของฟิล์มได้นะครับตัวนี้จะอยู่ประมาณ60นะครับผมกำลังดีกลางๆเนาะ แล้วก็ไอตัวกันสาดนะครับ ก็ติดตั้งให้กับลูกค้ากันสาดแท้จากศูนย์จากโรงงานของเรานะครับมาคู่กับตัวราวหลังคาข้างบนนะครับเพื่อทำให้ ตัวรถนะครับมีความสปอร์ตยิ่งกว่าเดิมนะครับผม ชุดครอบนะครับผมก็ใส่ให้นะครับป้องกันรอยขีดข่วนนะครับเวลาเปิดปิดอะไรอย่างนี้ นะครับสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ผมได้ถอดคำว่า Ranger ออกทั้งหมดนะครับเปลี่ยนเป็นนะครับกันตนานะครับหรือว่าลูกค้า อยากให้ผมใส่เป็นชื่อของลูกค้าเองนะครับถ้าเข้ามาหาผมถ้าเข้ามาคุยกันนะครับผมมีสติกเกอร์ผมมีแบบผมมีลายให้ลูกค้าเลือกค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับผม ข้างหลัง ผมได้ทำการเปลี่ยนคำว่า Ranger เป็น Raptor นะครับผม สำหรับตัวสติกเกอร์นะแล้วก็ ชุด ครอบถังน้ำมันนะครับก็ใส่ให้เพิ่มเติมนะครับ roll bar เหล็กข้างบนนะครับก็ ขาดไม่ได้จริงๆนะครับผม roll bar เหล็กเอาไว้ผูกรัดนะครับทำให้ตัวรถ ข้างหลังนะครับมีความดุนะครับดุดันนะครับผมแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสามารถใช้งานได้จริงๆนะครับเอาไว้ผูกเอาไว้รัดนะครับผมโอเค แล้วก็ ท้ายนะครับผมได้ใส่เป็นตัว ครอบไฟท้ายนะครับให้กับลูกค้า นี่ เป็นสีดำด้านนะครับ ปลายดาบ ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับผม กันชนนะครับปกติรุ่นนี้กันชนจะไม่มีมาจากโรงงานนะครับผมก็ได้ทำการติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะครับผมเป็นกันชนของ Outlander นะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์เหมือนเดิมนะครับผมมีห่วงนะครับเอาไว้ลากเอาไว้จูงใช้งานได้จริงๆนะครับผมมาพร้อมกับตัว ไฟส่องป้ายทะเบียนก็มีมาให้นะครับผม อย่างหนึ่งนะครับที่ผมติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้าอีกจะเป็นกล้องมองหลังนะ อยู่ตรงนี้ นะครับผมถ้าเราถอยรถอะไรเนี้ยครับผมก็ เราสามารถเห็นได้เลยนะครับจากห้องผู้โดยสารข้างใน ตรงนี้ก็สำคัญนะครับผม โอเค นะครับนี่ครับก็ชุดแต่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมมี warranty ผมมีประกันทุกชิ้นงานเลยนะครับไม่ต้องกลัวลูกค้าสบายใจได้เลยเรื่องนี้นะครับและที่สำคัญผมคืนให้กับลูกค้าทั้งหมด นะครับผม โอเค เดี๋ยวพาไปดูห้องผู้โดยสารกันนะครับ ห้องผู้โดยสารนะครับก็กว้างครับผมข้างหน้าก็เป็นเบาะหนังนะครับเดินได้ด้วย สีแดงนะครับผมอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยนะ ผมมี ให้เลือกหลายสีอยู่นะครับแล้วก็ระบบพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับผมมาคู่กับตัวหน้าจอนะครับผมหน้าจอทัชสกรีนครับขนาด8นิ้ว สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเอาไว้ฟังเพลงครับเวลาขับรถอะไรอย่างเงี้ย ได้นะครับเอาไว้เปิดรับโทรศัพท์ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี ปุ่มเปิด ไฟตัดหมอก ก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้าตรงนี้นะครับผม ถือว่า แจ่มจริงๆเต็มเหมือนกันนะคันนี้นะครับผม
Okay.
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับลูกค้านะครับที่ได้เห็นคลิปคันนี้ไปแล้วนะครับถ้าลูกค้าอยากแต่งรถสไตล์บอลฟอร์ดเรนเจอร์นะครับ ลูกค้าทักเข้ามาหาผมนะครับผมมีแคมเปญดีๆรองรับทุกท่านเลยนะครับโปรโมชั่นที่ผมใช้งานอยู่นะครับโปรโมชั่นงานมอเตอร์โชว์ที่กำลังจะถึงนะครับเดือนหน้านี้เองนะครับผมยังไงผมก็ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับให้ผมทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับโอเค วันนี้ผมก็ต้องไปเตรียมตัวก่อนนะครับเพราะว่าผมต้องไปปล่อยรถคันนี้ที่จังหวัดเลยนะครับผม ชาวจังหวัดเลยนะครับเจอกันครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับ
เออ ตุดอะไรก็ได้พี่